ซื้อก่อนประหยัดก่อนนะครับ ซื้อทีหลังประหยัดสุด ใครจะซื้อตอนนี้นะ โคตรประหยัดปลายปีนี้แคมเปญเต็ม มาแล้วครับ ช่วงเวลาที่ดีสุดในการจะซื้อรถไฟฟ้าปลายปีอย่างที่ผมบอกดีสุด ล่าสุดยังไม่ถึงปลายปีเลย Deepal นะครับ เอส ศูนย์ เจ็ด เป็นรถที่ขายดีในไทยนะ ผมบอกอย่างนี้ เป็นพรีเมียมที่ขายดีเต็มไปหมดเลย มือหนึ่งตอนนี้นะครับ ลดราคาปี สองพันยี่สิบห้า นะ ลดราคาจากบริษัทแม่เลยครับ เกือบ สามแสน สเปคมาใหม่นะครับสำหรับปีประกอบปี สองพันยี่สิบห้า ราคาเริ่มต้นนะครับ เพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ต้องเปิดตัวราคานี้เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก่อนหน้าไม่กี่วันนะครับ ค่ายใหญ่นะครับ XPeng จี ซิก นะครับ จี หก ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่น Standard นะครับ ที่กดราคาต่ำกว่านะครับ เหลือแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน แต่มาพร้อมแบต แปดร้อย วัตต์ที่ชาร์จเร็วกว่า แล้ววิ่งได้ไกลกว่า XPeng ก็มาตีเลย เพิ่มรุ่นย่อยเพื่อมาตี Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด บอกเลยว่าวงการนี้นะครับ ยิ่งซื้อทีหลังยิ่งประหยัดกว่า ตอนนี้ยังรออะไรรู้ไหมครับ รอพี่ บี วาย ดี ครับ เจ้าตลาดของประเทศไทย บี วาย ดี Sealion เซเว่น นะครับ ซึ่งบอกว่าต้องมีลดราคาบ้างแหละ ไม่งั้นนะ ขยับสู้คนอื่นไม่ได้จริงๆ เรามารอชมดีกว่าว่าราคาปลายปีจะเป็นยังไง ผมบอกเลยว่าเดือดสำหรับคนที่จะซื้อรถไฟฟ้านะ ซื้อเลยครับ ซื้อตอนนี้ประหยัดสุดแล้ว อย่างน้อยคุณได้ใช้ก่อน อย่าลืมเก็บเงินซื้อประกันด้วยนะ